ทาทั้งกรรมดําและกรรมขาวมาพอๆกันนะดังนั้นมนุษย์อะไรนะก็สุขบ้างทุกบ้างแต่เรารู้ธรรมะเพื่อการหลุดพ้นดีกว่าเพราะไหนๆก็ได้ความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยโอกาสมันได้ยากและมนุษย์มีศักยภาพในการรู้ธรรมะนี้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เยี่ยมยอดเป็นผู้มีความกล้าหาญเป็นผู้มีสติซึ่งเป็นคุณธรรมที่ดีงามที่เทวดาไม่มีใช่ไหม เทวดาเลยอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติของเทวดานี่มนุษย์เนี่ยเป็นสุคติของเทวดาเทวดาตายแล้วอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นะดังนั้นเราก็อย่าไปใฝ่ฝันไปเป็นเทวดานะก็ให้พอใจในความเป็นมนุษย์เนี่ยนะหลุดพ้นได้นะอันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดดีที่สุดเพราะเราจะไปเกิดในภพใดๆก็ตามก็แก่เจ็บตายหมดตายแล้วก็ไม่พ้นอบายนะจะได้ดีได้เลิศแค่ไหนก็ก็ไม่พ้นความตายอยู่ดี พระเจ้าเล่าถึงประวัติของพระองค์เนี่ยพระองค์เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิชื่อพระเจ้ามหาสุทัศนะพระเจ้าสารพัดเลยนะกี่ครั้งกี่ครั้งนะ,นะปราสาทแปดหมื่นสี่พันนี้ก็ของเราเห็นไหมช้างมารถอย่างละแปดหมื่นสี่พันก็ของเราอแผ่นดินทั้งทวีนี่เมืองทั้งหมดนี่ก็ของเราเนี่ยหมดไปแล้วนะ,นะจางคลายไปแล้วดับไปแล้วสูญสิ้นไปแล้วใช่ไหม พระเจ้าจากักรพรรดิก็มีวันกายแตกทําลายอย่างงี้เพราะนั้นพระเจ้าเนี่ยเป็นกี่ครั้งเท้าสักกะเนี่ยกี่ครั้ง36ครั้งพระเจ้าจักรพรรดิกี่ครั้ง,ง,าางนับด้วยร้อยร้อยครั้งนะพระราชาธรรมดานับไม่ไหวนะในสังสารวัตที่ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะดังนั้นเราชีวิตเราเนี่ยจะผ่านเรื่องพวกนี้ มากมายนะแล้วทรัพย์สมบัติระดับพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยก็ยังเทียบไม่ได้กับเทวดาชั้นดาวดิงเลยนะเทียบไม่ได้แม้เศษเสี้ยวเลยนะอดังนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราประสบมาหมดแล้วไงพระพุทธเจ้าถึงเล่าให้ฟังเนี่ยการเล่าอาดีตมันก็ดีอย่างเนี้ยนะเราจะได้รู้ว่าเราเป็นคนเคยรวยนะทุกคนเคยรวยมาก่อนหมดอ่นะเคยเป็นคนพิการ พระองค์บอกพวกเธอเนี่ยเคยเป็นคนพิการมาแล้วตลอดการยาวนานเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายนะเคยเป็นบุตรเป็นธิดาเคยเป็นคนพิการเป็นคนรวยเป็นคนจนเคยเป็นมาหมดดังนั้นไม่ต้องไปอยากอะไรหรอกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นทําปัจจุบันให้ดีเดี๋ยวข้างหน้ามันดีเองแล้วเราก็ทําดีที่สุดในปัจจุบัน ไปคิดข้างหน้าไกลๆเนี่ยพรุ่งนี้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เย็นนี้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมคิดปรุงไปเรื่อยนะตายมาหมดเลยไอ้ที่ปรุงไว้ไม่มีอะไรเลยนะอยู่ในโลกแห่งความฝันอย่าไปปรุงอะไรเยอะนะปรุงแต่งเสร็จแล้วก็วางวางไว้แล้วก็ทําในปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นั้นเองหลักการใช้ชีวิตเนี่ยง่ายๆเรียกว่าเป็นผู้มีราตีหนึ่งเจริญนะอดีตที่ล่วงไปแล้วก็อย่าไปกังวลอนาคตยังมาไม่ถึง ก็อย่าไปมัวคำนึงถึงมากมายนะพยายามอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยใครทำอย่างเนี้ยนะอ่าปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยทำให้ดีที่สุดเนี่ยก็ไม่ยึดถือใครทำอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ